ชื่อสุภัฎนะครับ สุภัฎ สิกขชาติเป็นตอนที่เข้ามานามสกุลจารุจารีตแต่ว่ามาเปลี่ยนเอาตอนจบ <laughs> นะฮะ นั้นก็คนก็จะจำไม่ค่อยได้เวลาจบไปแล้ว ผมเป็นเด็กซิ่วตอนที่เข้ามาซิ่วมา2 ปีละ มาเรียนที่ประสานมิตรก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมาเรียนอะไรมากมายเยอะแยะไปหมดเลยวะเหมือนปองอะนะรู้สึกว่ามันเรา มันเรียนเป็นเป็ดแต่ก็สนุกดีนะมันเป็นอะไรที่แบบว่า หลากหลายแล้วก็ ก็ได้รู้อะไรถ้าอยากรู้ลึกก็เรื่องของเราเรารู้สึกว่าก็ เป็นโอกาส ที่ดีในชีวิต แล้วก็มีอาจารย์ที่ประทับใจมากๆก็คืออาจารย์อารี อาจารย์อำนาจอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นอาจารย์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอ่ะเป็นให้ ไม่ใช่ให้แค่ความรู้ให้แนวทางชีวิตด้วยอ่ะรู้สึกว่าแกสอนให้เรารู้จักคิดอ่ะ พอเรียนอยู่มันก็ประทับใจหลายอย่างตอนนั้นยังมีสระมรกตนะรุ่นปองมามีหมดไปแล้วนะ ถมพอดี <laughs> ซึ่งมันก็มันก็บรรยากาศมันก็ลูกทุ่งกลางกรุงอ่ะรู้สึกมันก็ ดูอะไรเชยๆอยู่กลางกรุงแต่ก็ ไอเราก็เชยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เชย แต่ก็มันรู้สึกมันอบอุ่นมันเลยกลายเป็นความอบอุ่นว่ามันธรรมชาติ เพื่อนๆก็เหมือนแกะดำในมหาลัยซึ่งเป็น วิทยาลัยครูนะสมัยก่อนมันก็ทุกคนก็ ฟอร์มอลหมดอ่ะ พอเราลากแตะเข้ามาก็เอาแล้ว <laughs> ในวิชา มันก็มีความน่าจดจำทั้งเรื่องการเรียนและการใช้ชีวิตระหว่างเพื่อนๆก็ได้ความสัมพันธ์เหมือนปอง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ พี่ว่าประสานมิตรสอนอย่างหนึ่งคือสอนเรื่องความกล้า เรากล้าที่จะเผชิญโลกแล้วก็อย่างพี่จบไปเนี่ยพี่ทำงานโฆษณา ก็เป็นอาชีพยอดฮิตของพวกประสานมิตร พี่ทำอยู่ประมาณ21ปีครับแล้วก็ retire มาเมื่อ7ปีที่แล้ว retire มาเราก็เปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่งเลยนะเป็นแนวเพื่อสังคมเพื่อไม่เอาเงินแล้วอะไรอย่างเงี้ย เงินอยากได้นะ <laughs> แต่ความอยากได้อย่างอื่นมันสูงกว่าอันก็รู้สึกว่าเรามีความกล้าหาญกับชีวิตเพราะว่า มันรู้สึกว่ามันสอนให้เราเต็มอ่ะ สอนให้เรารู้สึก พี่ว่า ประเด็นสำคัญของชีวิตคนก็คือการหาคุณค่าให้ตัวเอง